ถ้าลุ้นนำบ่าวคอนจ้ะพี่น้อง เป็นยังไงบ้าง
ถือยุถือยุกุ้งล้วนๆบานนี่
ใช่ล่ะ
เออได้ก้อยแล้วได้ก้อยแล้วบานนี่
บ่ได้ยินเสียง ว้าว
ลังนี่
หมานจังเลย
คักแห้ง
พุ่นนะจ้าพี่น้อง
โอ้โห
อ้าว เทน้ำกันเลยจ้า
ลัง โอ้โหนี่ล่ะโอ้ลังเดียวก่อยกินเบิดแล้วเนาะ
อืม แต่สะออนหลายโตอ้วนอ้วน
ตุ้มโยดพุ่นวะ ตุ้มโยดก่อยเตียนแล้วไปนี่ นี่โอ้
มึงไหนล่ะจ้ามึงไหนล่ะจ้า
โอ้ย
มาก่อนเอาหอยออกด้วย ปล่อย มาเอาก่อน เทเทเท
มีทำกันอีก
เก็บหอยออกด้วยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพญาแม่ใหญ่ลุงป้านาอาเบิร์สุขูทุกคนครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศครับผมกับผมกับบานพรแม่แซมครับผม
มาพบกันในเสาร์วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้า
มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
หลังจากว่าพอกันมานี่หลายมื้อเติบเนาะแม่แซมเนาะ มื้อนี้เบาคอนกับพาพี่พาน้องมาใส่ตุ่มกุ้งครับผมมาไม้ทางเขื่อนบ้าน
จ้า
น้องแปลกเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ในเขตตำบลไหคาอำเภอมทรีจังหวัดอุบลเฮาครับ ไปลุ้นน้ำบาวคอนไม่แซมบังเด้อครับวันนี้ว่าใส่โศกสิมานไปได้ครับผมก็มื้อนี้ก็บรรยากาศดีแค่น้องไม่แซมเนาะ
ดีดีจ้ะพี่น้อง
พี่น้องทะเลหมอกครับผมยามเช้าอุ้ยหมอกหนาขนาดเลย
โอ้ ยแบบงามเลยจ้ะคุณนะ
เป็นสัญญาณที่ดีแน่นอนไม่แซม
จ้า
เฮ็ดบดแล้วครับพี่น้องสิเกิดบานนี่ถ้าแดดเฮาสองเสมอมื้อนี้แต่น้ำหมอกหนานี่
คุณนะจ้ะพี่น้อง แม่บ่เห็นหยังเลย
ป้าครับพี่น้องพยายามกันครับ ครับผมมาหอดไม้แล้วเบาหอดกับที่พาพี่พาน้องมายามตุ่มกุ้งเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ครับผม เบื้องหลังแรกแหกมันเลยครับ หลังจากบ่พอกันหลายมื้อเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ทำบุญ เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ใส่ตุ่มเบิ่งสิโศกสิมานไปได้ก็หลุดน้ำกันเลยครับ ก็บ่ได้ใส่โดนแล้วครับผม
มาแล้วแปดขา
อ้าดูปู คือคักแต่แม่แซม อ่ะเทียงกันครับผม
เอาปูแล้วมันแสบ
เทใส่กระติกก่อน
ปูหน้าปูหน้า
ปูนาคาเก เนื้อเขาก็สิเป็น ทำอ่อน ป๊าดกลุ่มไปใส่คือมีแต่กระปูแถวบ้าน ปูนี่ก็มันเด้อครับพี่น้อง อุ้ย
ออกแล้วออกแล้ว
อุ้ย แกงละแหวใส่กับปลา นะเรียบร้อยแล้วครับผมเป็นรุ่นหลังที่สอง เบื้องหลังที่สองอีกครับผม น้ำยังหลายเนาะ
แม่น ตัวเดียว
ตัวเดียวทนทน <laughs> ฮะปูตัวหนึ่ง ดีกว่าบ่ถือวะ
ไปต่อ
กันอีก โอ้หมอกงาให้เราเหมือนนี้เนาะ
วันนี้ไม่หมอกเลยจ้ะพี่น้องมึงเนี่ยหนโอ้ย
มืดจีบเลย เป็นสัญญาณที่เฮ็ดบดสิเกิดอีกได้ดิ
เฮ็ดบนหรือหนาหนาวสิเขามาอีก
หน้าหนาวหมอกหนาผมเหรอ ตรวจสอบตรวจสอบ เอ้า
สดสดคือเก่า
อู้ คือแหกแล้วกระปูเสียปัน
ปูก็เอา
ช่วงนี้เฮ็ดก็หายากเข้าไม่เทียมเนาะ
จ้ะ
พี่น้องคนไปก็บ่ค่อยได้มา อืม โอ้ยกระปูตัวแม่เพิ่นมันมัน จำดองเพิ่น
อ้าวหลังต่อไปใส่ละปลาคอนโอ้พี่
อืม
ย่างกาย
ย่างใกล้ย่างใกล้ อยู่คลองเครื่องกับมีดฟาดตีครับ จากหลังไอ้กุ้งก้อยบ่เนาะไม่ใช่ ปูอีกนะ
หนึ่งตัว
สอง
สองบ่
ตัวหนึ่ง หมูมันเรียกมาเนี่ย <laughs> บ่ได้กุ้งก้อยนะก้อยเต้น นะ
เดี๋ยวอุ้ยตัวใหญ่นึงเนาะกุ้งเนาะ
นะ
ใส่อีกหลังหนึ่ง
ไปเที่ยวรับชมบรรยากาศนำกัน อุ้ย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  หลังนี่สองสาม
สี่
สี่ตัว
มีกุ้งนำตัวละหลัง
มีน้อยกินน้อย
ตำป่น ป่นแบบแห้งๆบ่ต้องใส่น้ำนะ ลวกผักขึ้นมัน
อืม
กุ้งก็ตัวใหญ่อยู่เนาะ
แม่น เดี๋ยวก้อยเต้น
ส่วนมากก็จะมีแต่กระปูหลาย
ปักไปหลุนน้ำกันอยู่ทั้งเคลื่อนอีก
อ้าวเทน้ำกันเลยจ้า
หลัง
อืม
โอ้หมูวีล่ะโอ้หลังเดียวก่อยกินโรเบิร์ตแล้วเนาะ
จะสะออนหลายโตอ้วนอ้วน
ตุ้มโยดพุ่นวะ ตุ้มโยดก่อยเตียนแล้วไปนี่ นี่โอ้
มึงแน่ล่ะจ้ามึงแน่ล่ะจ้า
โอ้ย
บ่คอนเอาหอยออกเด้อ ปล่อยเพิ่น ไปแล้วไปแล้วปูหน้าเฮา
ปูนากาเกไปแล้ว
โตบกอ้วนเลยเต้นออกมา
ลงน้ำตะเถิด
บาดบาด
มา
เอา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 
ใส่จมูกพา ไปไปทางคุณอีก
อันนี้ตัวนึง
เบิ่งล้างอยู่น้ำกันครับผม ลองมีเบ้าข้อนใส่ ทุกหลัง
จากหลัง หกหลังบ่
ก็สิจื้อได้บ่สมองหรือบ่บุ โอ้
ฟังเสียงฟังเสียง
ปลาไหลอีกปลาไหลอีก
อ้ายได้หอดปลาไหลบัดนี้ ปลาไหลบ่แม่นเพิ่นอันนี้หรอบ่ อ่ะมาคนจัดการ
มา ทิ้งมาทิ้งมา ปิด ปิดแฟบไปเลย เตรียมกันเดี๋ยวเงาก่อน โอ้ยขาแข็ง จังมันปักสังคนวะ
อ่ะเท่เท่เท่
สองลังนี่ เฮ้ย
สองหลังปนอิ่มแล้ว
โอ้ยกินหมูเบิดแล้ว ปลาไหลอีกหนึ่งตัว
ปลาไหลตุย
ตุยแล้ว
อืมหมอกนะอีหลี
ไปลุยน้ำกันอีก
บ่คนถือเอากระติก ไปจ้ะพี่น้อง เหลือจากหลังเหลืออยู่สี่
สี่หลังเดี๋ยวหาเห็นครบหรือบ่บุบนไม้
บ่คอนเพิ่น
เพาะต้มบรรยากาศ
กลับไปเอารถจ้ะ บรรยากาศมื้อนี้จ้ะพี่น้อง สวยงามมากมีหมอกนำด้วยจ้าตอนนี้หมอกยังลงเลยเด็ดจ้ะนี่ คุณจ้ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าดีแฮงจ้ะพี่น้อง วะ บ่คอนขับรถไปแล้วบัดนี้
บอฟอนมันใส่อยู่แล้ว หาเห็นบ่เนาะบ่ได้ไม้ โอ้นี่นี่ไม่แซ่บ
อืม
เห็นแล้ว <laughs> บ่ได้เอาฟองน้ำมาใส่ อ่ะไว้ทีละ
ต้องไม้นำเด้
น้ำมันไหล เห็นแล้วเห็นแล้ว
รุ่นรุ่นจ้ะพี่น้อง
เต้นอยู่เต้นอยู่ สวบ เหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ที่แรกบ่ปานใดเนาะ มึงแถมมึงขึ้นล่ะเดี๋ยวบ่คอนเก็บบ่หอยออกก่อน
มีแต่ตัวอ้วนอ้วนเลย
หาล้างแหลกบ่หกล้างแหลกหรือหาล้างแหลก ถือแต่กระปู
น้องนั้นต้องเป็นน้องปูตัว
น้องนี่น้องนี่น้องกุ้ง โอ้
ไปเท
ของพี่ เฮ้ย สวดสวดเลย แตกสวดสวดปะ
มาเราคน เทเทเท
นี่ทำกันอีก
เก็บหอยออกด้วยนะ
หอยเหนียวไปบ่ได้เพิ่นสิงับปุ๊บงับกุ้งเฮา เรียบร้อย หลัง หลังรองสุดท้าย
มันแรงใส่ลายกว่าเก่าเด้อบางคน
โอ้ย
ว้ายรังนี่
โอ้
สวดเลย
กุ้งล้วนๆเลย ไป
ตัวอ้วนๆไป
ตามมาเทนำกัน แต่โคกๆคุณวะ
ขาจูนพูน
กุ้งขาว
น่ารับประทานแห่งเนาะ
อุ้ย
มีแต่ละจ้ะพี่น้องเป็นตาอันสอนบ่จ้ะ
ขาว
สำหรับผู้มักก้อยเต้นเนาะ
แม่น ก้อยเต้นพาบอกสองสาวลงหมดอุ้ยจวดจ้า
แซ่บ มันมันเหลือหลังเดียวนี่บ่
หลังเดียวหลังสุดท้าย
สวดสาดบ่ อ่า หลังเดียวก็
อยู่
อืม
หมานอยู่ตัวล่ะ
อีลี่
หมานอยู่หมานอยู่ไปเท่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 
ไปเทนกันหลังสุดท้าย
คนเดียวยังก็ถือดีเถอะ
เหงือปลาบึก ทำบอนรำบอน
รำอ่อน อ้าว
หลังสุดท้ายของ
ว้ายหลังสุดท้าย
ใส่ข้องสะนั่นมันใช่ภาษาเจ้า
เนี่ย ใส่ข้องขามันนั่น
พูนน่ะเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่โอ้ยเป็นตาแสบ
เหงือลำอ่อน
กุ้งใหม่ๆสดๆเลย
โอ้โห
ว้าบางคนออกไปแล้วว้าย แต่สะออนเถอะจ้า
จะไปเลือกกระปูออกเนาะ
พูนบางคนหา
เลือกกระปูออกเนาะ
ปูนา
ปูนาคาเก เอาใส่นี่ใส่กระสังหน่อยเฮา สังน้อยผลิตเอง พ่อใหญ่หนึ่งเพิ่นมายามเพิ่นได้แต่กระปูเพิ่นว่า
<laughs>
พ่อใหญ่เอะ
ใส่เหงื่อหยังหนอหั่นน่ะบ่
<laughs> ใส่เหงื่อยัง สูตรเด็ด ก็บ่มีหยังหลายเนาะเหงื่อเฮา ห้ำอ่อนกับปลาแดกครับพี่น้อง ขัวใส่กัน
ได้หลายเติบอยู่ตัวละกุ้งเฮานะ
อุ้ย มาถือหมกหลังสุดท้าย
แก่มือใหม่ได้มื้อแลง
มาใส่แต่ในนี้เนาะ
อืม
ใส่ลอซ้อมเห็ดออกจังหน่อย
เป็นแต่เฮ็ดบดออกอยู่เนาะ
นี่ หมอกเริ่มหนาแล้ว เออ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 เอาพูดหน่อยนี่มือ
เฮ็ดปลายฝนเพิ่นว่ะยาม
กระปูห่อหลายๆเติมกันตัวเนี่ย
ได้หลายเติบอยู่เด้
หนึ่งตำปน ตำปน ปิ่งตำปนหอมๆเลย
บางคนก็มักแบบดองเนาะดองแล้วตำใส่ตำตำหุง
ตำมะลุง
ตำปูนาดองเพิ่นว่ะ มันสอนความมันของเพิ่นเนาะน้ำมันหลายหลายจ้ะพี่น้อง ปูก็ได้
อืม ลายเติมตัวนี่กุ้งทั้งกุ้งทั้งกระปู เจ้าหน่อยใส่กุ้งโดม เอาหอยอยู่อีกก่อน เรียบร้อยแล้ว
อ่ะผลงานของเฮาบ่
ครับพี่น้องผลงานของบ่าวคอนไปนี่เนาะ
จ้า
กุ้งพี่น้องโอ้
ว้า
ย สองถ้วยครับพี่น้อง
สดจาก
จากเขื่อน
จากเขื่อน
กระปูเฮาไม่แซม
ปูวันนี้จ้ะพี่น้อง
เกือบเต็มกระสังหน่อย
พูนะปูเฮากระเดวหลายเลย
ผลงานโดยรวมเฮาได้สองอย่างเนาะ
จ้า
อุ้ยสามอย่างปลาไหลตัวนึง
อะไรตัวนึงปิดปิดฝา
พอได้ออม เออ มื้อนี้ก็ถือว่าหาอยู่หากินน้ำบันกะพอได้อยู่ได้กินเนาะ มาอยู่ครับผมกุ้งขาวตัวใหญ่ๆงามๆเลยครับผม
กุ้งเต้น
เนี่ยครับผมพอได้อยู่ได้กินครับผม บ่าวคอนแม่แซมก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ขอบพระคุณหลายๆจ้า
ขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับเนาะบ่าวคอนขอฝากวีครับคลิปนึงครับฝากไปยังแม่ใหญ่ลุงปานาเพื่อสุขูทุกคนครับหรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผมสอยขโมยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลุยสานได้ด้วยครับผมบ่าวคอนลุยสานเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ คลิปหน้าค่อยไปลุ้นกันไหมครับว่าบ่าวคอนแม่แซมเป็นไงครับคลิปนี้ขอยุบเพียงคำนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปกลับบ้านจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีมากเลย